สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรถสปอร์ตค่าย Honda อีกคันหนึ่งนะครับ เพิ่งได้มาใหม่ ตัวนี้ CBR 650 ครับ ปี 2014 สีดำนะครับ ดำด้าน กึ่งเงากึ่งด้านครับ คันนี้มีของแต่งมาให้ค่อนข้างเยอะ คันนี้ขี่อย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าใครสนใจ มีชิวหน้าแต่งให้นะฮะ เริ่มกันเลย ชิวหน้า ตัวอุดกระจกแต่งนะครับ ออกโทนดำแดงหมดทั้งคันเลยนะ ปลอกแฮนด์แต่งงานโดมิโนนะครับ ก้านเบรกก้านคลัตช์แล้วก็เนี่ยฮะตัวจับโช้คของไบเกอร์นะครับ ปรับระดับได้สูงต่ำซ้ายขวาหน้าหลังตัวนี้ปรับได้หมดเลย กันสะบัด Öhlins พร้อมชุด kit มาให้ ครบจริงๆครับ ครบจริงๆ ไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ แบบแปะทรงสามเหลี่ยม ยางหน้าหลังใหม่นะครับ ยางหน้าหลังยังเต็มอยู่ของ Pirelli นะครับ สีเดิมๆนะครับ จากโรงงานเลย เครื่องสวยครับยังไม่เคยแกะ พักเท้าก็ไบเกอร์นะครับ แพงอยู่แล้วสวยด้วย น่าใช้นะฮะ two-tone คุมสีนะฮะดำแดง ล้อก็แดง ท่อทรง Akrapovic นะครับ ปลายดาบ เบาะแต่ง 2 ตอนนะฮะ สีสไตล์อิตาลี ท้ายสั้นแต่ง ยางยังสวยอยู่เลยนะ เต็มเต็มแน่น ๆ โซ่สเตอร์ครบครับ ฟันยังไม่แหลมนะฮะ สเตอร์หลังยังแน่นอยู่นะครับ ตัวกันล้มล้อหลังก็มีให้ shifter ให้ด้วยนะครับ โอ้โห ครบเลย quick shifter เปลี่ยนเกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์นะฮะ ยางกันลื่นข้างถังนะครับ กันรอยเข็มขัดเป็นคาร์บอน ถังสวยนะครับ ถังสวย แผงคอบนล่าง stopper ตัวดักเลี้ยว สะอาดสะอ้านดีครับ สมบูรณ์แบบ คอนโซล control ตรงนี้สวยมากนะฮะ มาดูไมล์กัน ใช้มา 44,000 ครับ ไม่เยอะครับกำลังดี ขอลองสตาร์ทหน่อย ทีเดียวติดนะครับ เสียงนุ่มๆ รอบมาเร็ว รอบมาเร็ว ใช้ง่าย น่าใช้ครับ ดำดุ ตัดแดง ฝากไว้สักคันหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจ เหมือนเดิมนะครับ รับประกัน 30 วัน 1 เดือนนะฮะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ เช็คระบบไฟของเหลวทั้งคันก่อนส่งถึงมือลูกค้านะฮะ เรามีช่างเรามีทีมงาน service ลูกค้าอยู่ อย่างนี้ฮะ เราจะตรวจสอบรถก่อนนะครับ ก่อนจะส่งถึงมือลูกค้า เรามีการเสียบกล่องเช็คข้อมูลของลูกค้าด้วยนะฮะ ถ้าสนใจคันอื่นนะครับ มากกว่า 50 คันที่ร้าน inbox เข้ามาคุยกับเราก่อนได้นะครับ ฝากด้วยนะครับ คันนี้ CBR 650F ปี 2014 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ